สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงดาวในทางโหราศาสตร์ไทย ที่หลายๆ คนรู้สึกเกรงกลัวมากที่สุดเนี่ย ชื่อของดาวเสาร์คงจะลอยขึ้นมาเป็นอันดับแรก ๆ เลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าทำไมดาวเสาร์ถึงมีภาพลักษณ์ที่น่ากลัวขนาดนั้น แล้วเบื้องหลังพลังที่ดูเหมือนจะคอยลงโทษเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า โอ้โห เริ่มกันที่ประโยคนี้เลยครับ นี่คือคำกล่าวที่สะท้อนภาพของดาวเสาร์ได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ คือเป็นดาวบาปเคราะห์ที่ขนาดโหรผู้เชี่ยวชาญเองยังต้องยำเกรงเลย คำถามก็คือทำไมล่ะครับทำไมถึงต้องกลัวกันขนาดนั้น ความกลัวนี้มันมาจากอะไรกันแน่ และนี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจชื่อเสียงที่น่ากลัวของดาวเสาร์กันก่อน จากนั้นก็จะไปสำรวจพลังสองด้านที่มันตรงข้ามกันแบบสุดขั้วเลย คือทั้งด้านที่สร้างสรรค์และด้านที่ทำลายล้าง แล้วสุดท้ายเราจะเอาทุกอย่างมารวมกัน เพื่อหาคำตอบว่าแก่นแท้ของดาวเสาร์คืออะไรกันแน่ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ทำไมดาวเสาร์ถึงได้ชื่อว่า เป็นดาวแห่งความทุกข์ยาก ความลำบาก ถ้าจะให้ตอบแบบง่ายๆเลยก็คือ อิทธิพลของดาวเสาร์นะครับ มักจะมาในรูปแบบของบททดสอบที่หนักหน่วงเสมอ นี่แหละครับ คืออาการที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เวลาที่ดาวเสาร์เข้ามามีอิทธิพลในชีวิต มันจะมีความรู้สึกผิดหวัง เหมือนโดนจำกัดกรอบทำอะไรก็ติดขัด เจอแต่อุปสรรคไปหมด แถมทุกอย่างก็ยังล่าช้า ไม่เป็นไปตามแผนสักอย่าง สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้ดาวเสาร์กลายเป็นดาวที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การที่เรามองว่าดาวเสาร์มีแต่เรื่องร้ายๆเพียงอย่างเดียวเนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะลองพลิกเหรียญดูอีกด้านหนึ่งของดาวเสาร์กันบ้าง ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ความจริงแล้วดาวเสาร์มีสองมิติที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ ในขณะที่ด้านหนึ่งเนี่ยให้แต่โทษ ทุกข์ ความยากลำบาก แต่อีกด้านหนึ่งกลับมอบสิ่งที่มีค่ามหาศาลให้เรา นั่นก็คือความแข็งแกร่งและความอดทนแบบไม่มีที่สิ้นสุด นี่แหละครับ คือพลังสองขั้วที่สามารถสร้างเราให้แกร่งที่สุด หรือทำลายเราให้พังพินาศได้ในเวลาเดียวกันเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกด้านสว่างๆของดาวเสาร์กันก่อนดีกว่า พลังในด้านที่สร้างสรรค์เนี่ย ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ ก็เหมือนเป็นครูฝึกสุดโหด ที่จะคอยหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง และมีวินัยอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ พลังด้านบวกของดาวเสาร์เนี่ย เขาจะเริ่มจากการสร้างรากฐานข้างในให้เราแข็งแกร่งก่อนเลยครับ คือสอนให้เรารู้จักพึ่งพาตัวเอง มีวินัยกับตัวเองแบบเป๊ะๆ สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึก และยับยั้งชั่งใจได้ ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้แหละครับ คือพื้นฐานของคนที่จะประสบความสำเร็จในระยะยาว และพอรากฐานเราแน่นแล้วใช่ไหมครับ ดาวเสาร์ก็จะมอบเครื่องมือสำหรับสร้างความสำเร็จให้เราต่อ นั่นก็คือ ความขยันหมั่นเพียร ความละเอียดรอบคอบ การตรงต่อเวลา ไปจนถึงความสามารถในการจัดระเบียบ การบริหารจัดการ และก็การตัดสินใจที่เด็ดขาด ซึ่งทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติของคนที่จะสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่ได้นั่นเองครับ และสุดท้ายเลยนะครับ พลังด้านสร้างสรรค์ของดาวเสาร์ยังช่วยขัดเกลาอุปนิสัยเราให้มันลุ่มลึกมากขึ้นด้วยทำให้กลายเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้ง อดทนสูง รอบคอบ ซื่อสัตย์และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มีมโนธรรมสำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่เสมอครับ เอาล่ะ เมื่อกี้เราเห็นด้านสว่างกันไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ได้เวลามาเผชิญหน้ากับเงามืดของดาวเสาร์กันบ้าง ซึ่งก็คือด้านที่ทำให้หลายๆ คนหวาดกลัวนั่นเองครับ พลังด้านทำลายนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีอานุภาพรุนแรงไม่แพ้กันเลย อิทธิพลด้านลบของดาวเสาร์เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากข้างใน คือที่กรอบความคิดของเราก่อนเลยครับ มันสามารถสร้างความรู้สึก ขี้ระแวงทำให้เราสงสัยไปซะทุกอย่าง ไม่ไว้ใจใครเลย แล้วก็เต็มไปด้วยความกลัว ซึ่งมันจะค่อยๆ บั่นทอนความเชื่อมั่นของเราจนหมดสิ้น แล้วก็ทำให้เรามองโลกในแง่ร้ายไปเลย และพอความคิดมันเป็นลบแล้วเนี่ย อารมณ์มันก็จะหนักอึ้ง ดิ่งตามไปด้วยเลยครับ ดาวเสาร์ในด้านที่ทำลายล้าง อาจจะนำมาซึ่งความรู้สึกเศร้าโศก หม่นหมองอยู่ตลอดเวลา เหมือนมีเรื่องให้ระทมทุกข์ได้ไม่หยุดหย่อน แถมยังทำให้กลายเป็นคนดื้อรั้น ไม่ยอมเปิดรับมุมมองใหม่ ๆทำให้อยู่กับที่แล้วก็จมอยู่กับความทุกข์ครับ และผลกระทบสุดท้ายของพลังด้านทำลายก็คือ การแยกตัวออกจากคนอื่นครับ เมื่อเราไม่ไว้ใจใครเลย แถมยังมองโลกในแง่ร้ายอีก มันก็อาจจะนำไปสู่การเก็บตัว กลายเป็นคนใจแคบ แล้วก็แสดงออกถึงความเย็นชา ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การสร้างความสัมพันธ์ดีๆ กับคนรอบข้างกลายเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยครับ เอาละครับ เราได้เห็นทั้งด้านที่สร้างสรรค์และด้านที่ทำลายล้างไปแล้ว ทีนี้เราจะลองนำทั้งสองด้านเนี่ยมารวมกัน เพื่อให้ทำความเข้าใจแก่นแท้หรือเจตนาที่แท้จริงของดาวเสาร์ว่า จริง ๆ แล้ว พลังของดาวเสาร์ต้องการจะสอนอะไรเรากันแน่ และนี่ก็คือบทเรียนพื้นฐาน แปด ข้อ ที่ดาวเสาร์ต้องการจะมอบให้เราครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นต่อการเอาตัวรอด และสร้างความมั่นคงในชีวิตเลยนะครับ ตั้งแต่การรู้จักตัวเอง การควบคุมตัวเอง ไปจนถึงการเป็นนักปฏิบัติที่ลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่คิด และในบรรดา แปด ข้อนี้นะครับ บอกเลยว่าข้อแรกเนี่ยสำคัญที่สุดครับ จิตสำนึกของตนเอง คือเป้าหมายสูงสุดของบทเรียนจากดาวเสาร์เลย มันคือการสร้างแกนกลางที่แข็งแกร่งจากข้างในทำให้เราสามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ด้วยตัวเอง รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก หรือไขว้เขวไปตามอิทธิพลจากภายนอกเลย ดังนั้น ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ ดาวเสาร์ไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องวิ่งหนีหรือหวาดกลัวเลยครับ แต่เป็นเหมือนครูผู้ยิ่งใหญ่ที่มอบบททดสอบที่มันหนักหน่วงให้เรา เพื่อสอนบทเรียนที่ล้ำค่า เกี่ยวกับเรื่องวินัย ความอดทน และการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะอย่างสมบูรณ์นั่นเอง และสุดท้ายนี้ก็คือคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ลองกลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า ในเส้นทางชีวิตของเราเองในตอนนี้เนี่ย พลังด้านที่สร้างสรรค์ หรือว่าด้านที่ทำลายล้างของดาวเสาร์กำลังแสดงบทบาทอยู่อย่างไรบ้าง